สวัสดีครับมิตรสหายทุกท่าน วันนี้จะมา มีทริคนิดๆหน่อยๆนะครับทำได้ง่ายทุกคนก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยน แบตเตอรี่ให้รีโมทนะครับของ Honda C125 แล้วก็รีโมทรถยนต์นะครับของผมมันเสีย คนละวันเลยนะครับ อาการที่เสียของ C125 รีโมทตัวนี้ก็คือกดไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงคือกดแต่ไม่มีเสียงอะไรร้องครับ แล้วก็เปิดไม่ได้นะครับผม ก็เลย เอารีโมทมาตรวจดูปรากฏว่าแบตคงหมดนะครับ ลองวัดแล้วแบตหมดนะครับ ผมก็เลยมารื้อถอดแบตรีโมทนะครับ มีอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรครับ มีเหรียญ สตางค์เรานี่แหละครับ แล้วก็แหวนเหล็กแหวนที่ลองทั่วไปครับ ลองดูว่าอันไหนจะใช้ได้บ้างนะครับ เหรียญก็มีเหรียญของต่างชาติด้วยผมมีมาเหรียญหนึ่งครับ สีทองทองนะครับ ผมก็ลองเอามา เทสตัวครับ ปรากฏว่า เหรียญของบ้านเราใช้ได้ดีกว่า คือเหรียญขนาดเหรียญ5นะครับ หมุนพอดี เราเสียบไปตรงร่องของตัวรีโมทนะครับ ด้านหัวมันจะมีร่องอยู่นะครับ เสียบเหรียญ5เข้าไปแล้วก็ค่อยๆบิดนะครับผม บิดบิดบิดแล้วมันก็จะ ง้างออกนะครับ แล้วก็จะเปิดออกนะครับ เนี่ยครับตามรูปนะครับผม เปิดออกนะครับ ง่ายๆครับผม เราบิดเหรียญนิดนึงแค่นั้นเอง ที่ผมมาโชว์3เหรียญเหรียญ5ใช้ได้ดีที่สุดนะครับ แหวนอะไรใช้ไม่ได้นะครับ มันบางไป เนี่ยเปิดมารีโมทแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ จะมียางตัวนี้สำคัญนะครับยางที่เป็นกรอบเป็นยางกันน้ำนะครับ ตัวนี้กันน้ำได้นะครับ แกะรีโมทมาก็ไม่มีอะไรครับ มีแบตเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมแบบกลมๆครับ นะครับ ผมเขาเรียกว่าเหรียญแบตเตอรี่แบบกระดุมครับผม เนี่ยดูนะครับ ถอดออกมาก็ง่าย ๆนะครับ ผม เนี่ยมียางอยู่นะครับ ยางตัวนี้เป็นยางกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ ตัวนี้ครับผม ไม่มีน็อตอะไรล็อกนะครับ ตัวรีโมทนะครับ ไม่มีน็อตอะไรล็อกสักอย่างนะครับผม นั่นก็เป็นแผงวงจรในสีเขียวในแบตนี่ก็ ไขควงเล็กๆที่เอาไว้ก็เอาไว้งัดเหรียญนี่ออกแค่นั้นเองครับ หรือใครจะไม่ใช้ไขควงก็แล้วแต่นะครับ ผมว่ามันก็สะดวกดีไขควงตัวเล็กๆครับ แงะออก เนี่ยครับ แงะออกมาแล้วนะครับ เนี่ย เปิดออกมาแล้วครับ นี่แหละตัวดีครับ ตัวนี้เสียแล้วไฟหมดแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ ก็ใช้ได้ประมาณปีพอดีครับ เนี่ยเป็นแบตของ รหัสคือ CR2032 นะครับ ขนาด 3 โวลต์นะครับ เนี่ยครับก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อครับ วันนี้ผมถ้าไปซื้อเซเว่นก็ได้ครับเซเว่นก็มีขายครับผม บอก แบตเตอรี่กระดุม CR2032 นะครับ มีให้เลือกหลายยี่ห้อนะครับ ราคาที่ เซเว่นประมาณ 40 กว่าบาทนะครับ 40 เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ แต่ตัวนี้ผมไปซื้อที่ร้านทุกอย่าง 20 นะครับ รู้สึก30 บาทนะครับ น่าจะเป็นของแท้คิดว่านะ ก็เนี้ยพอนำมาแล้วก็แกะออกแล้วก็ใส่อย่างเงี้ย เวลาใส่ก็ต้องดูให้ดีนะครับ เอาด้านที่เป็นตัวหนังสือคว่ำลงนะครับ ด้านผิวเรียบเอาไว้ ด้านบนนะครับใส่ก็ไม่มีก็ใส่เหมือนเดิมเขาก็กดลงไปแค่นั้นเองกดให้มันดังคลิกคลิกคลิกครับผม ให้มันแน่นนะครับผมให้ร่องมันลงกันพอดีกดแรงๆออกแรงกดหน่อยนะครับ ถ้ามันยังไม่เคยถอดมันก็อาจจะแข็งๆหน่อยกดลงไปคลิกเดียวแค่นั้นเองครับ กดเลยทีนี้ก็ไปลองใช้งานก็ได้ปกติครับผมง่ายนิดเดียวครับผม ซื้อที่ไหนก็ได้ครับผมแบตตัวนี้หาง่าย เป็นแบต CR2032 นะครับมีให้เลือกหลายยี่ห้อนะครับผม หรือใครจะสั่งออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับ มีทั่วไปร้าน20 บาทก็ยังมีนะทุกอย่าง20 บาทนะครับผม หรือจะเข้าเซเว่นก็มีนะครับ หาง่ายแบตตัวนี้หาง่ายครับเซเว่นก็แบตก้อน40 กว่าบาทและสำคัญคือ C125 อย่าทำรหัสนี้ทำหายนะครับที่เขาให้มาตอนได้กุญแจตอนแรกครับ เพราะเวลารีโมทอะไรหายเราสามารถเอาตัวนั้นไปใช้ได้นะครับผมทีนี้ก็ ง่ายนิดเดียวเห็นไหมครับทีนี้ก็มาทริคที่2นะครับเปลี่ยนแบตรีโมทกันขโมยรถยนต์ตัวนี้ค่อนข้างจะยากหน่อยครับเพราะมัน มีน็อตล็อกนะครับแบตรถยนต์รู้ยังไงว่ามันเสียก็คือมันกดไม่ได้ครับตัวล็อกมันไม่ทำงานแล้วครับล็อกรถยนต์มันไม่ทำงานนะครับ ก็มาตัวนี้จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับเป็นแบตเตอรี่กันขโมยของรถยนต์นะครับ แบตไม่ได้เป็นแบตกระดุมเหมือนของ C125 ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับไม่เหมือนกันนะครับ อย่างแบตรถยนต์จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับน็อตตัวนิดเดียว ก็เครื่องมือของ รีโมทรถยนต์นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีไขควงขนาดมินิอะครับนิดเดียวอะ แบบแฉกอะครับหมุนออกเลยแค่นั้นเองมีเครื่องมืออันเดียวมีชิ้นเดียวครับไม่ต้องใช้เหรียญ ใช้ไขควงตัวเดียวนะครับเนี่ยหมุนหมุนไปครับจะมี3ตัวนะครับ สกรูจะมี3ตัวตัวยึดนะครับ ต่างของมอไซค์ไม่มีอะไรยึดนะครับแต่นี่เป็นแบตกันขโมยรถยนต์ จะมีน็อตยึดอยู่3ตัวนะครับแล้วก็คลายน็อตนี้ออกแค่นั้นเอง แล้วก็จะมี ฝาประกบ ทั้ง2ด้านนะครับ เนี่ยค่อยๆหมุนออกไปครับมันเล็ก ใครไม่ได้หมุนนานอาจจะมีสนิมมีอะไรนะครับตัวนี้ อาจจะหมุนยากอะไรถ้ามีสนิมอะไรครับ นี่ตัวนี้ก็ผมเคยถอดมาแล้วครั้งนานแล้วครับผม ก็อายุประมาณปีกว่านะครับผม เราใช้บ่อยมันก็หมดเร็วครับ เนี่ยครับผมก็ค่อยๆค่อยๆทำไปครับใจเย็นๆดูไปเรื่อยๆครับผม อาการก็อย่างที่บอกนะครับคือมันกดไม่ได้ตัวล็อกมันไม่ล็อกครับก็ต้องใช้ กุญแจเปิดประตูรถเอานะครับผม ก็คิดว่าตัวรีโมทน่าจะมีปัญหาคือแบตหมดนะครับตอนแรกก็มีเสียงติ๊ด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 อย่างเงี้ยครับ พอใช้มาได้วันแล้วอ้าวไม่กดไม่ได้เลย ก็เลย ลองเอามาแกะดูนะครับ เนี่ยครับผมแกะออกมาแล้วครับ จะเป็นฝาอยู่ครับคลายน็อตออกเปิดออกมาเราก็จะเห็นแบตเลยนะเป็นแบตเตอรี่ คล้ายๆถ่านไฟฉายครับ ขนาดเล็กมากนะครับ เล็กกว่า 3A นะครับผม เป็น 27 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ แบตตัวนี้สามารถ หาซื้อค่อนข้างยากหน่อยนะครับ สั่งออนไลน์ก็ได้ครับผม หรือจะไปซื้อร้านประดับยนต์ก็น่าจะมีผมว่า แต่ตัวนี้ผมสั่งจากออนไลน์มานะครับ เป็นแบตเตอรี่ alkaline นะครับ เป็น alkaline 27 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ ต้อง 27 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ เนี่ยเวลาถอดแล้วก็ต้องสังเกตนะครับ จะมียางรองคล้ายๆแป้นพิมพ์ดีดของคอมพิวเตอร์ที่ดีๆครับ เขาจะมี ยางรองเพื่อจะใช้ปุ่มไปวางบนยางแล้วก็กดตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ในแผงวงจรนะครับ แค่นั้นเอง เวลาถอดก็ต้องดูนะครับจำไว้ดีๆนะครับ ว่าตัวไหนใส่ตรงปุ่มไหนอะไรเงี้ยครับ อย่าให้สลับกัน เพราะไม่งั้นจะกดผิดนะครับ กดผิดหรือกดไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับผม ค่อยๆเอาออกนะครับ นี่ก็เอาแบตเตอรี่นี้ออกแค่นั้นเองครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่คืนเข้าไป เนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แงะออกมา แงะค่อยๆแงะครับผม หรือใครจะเอายางตัวยางรองนั้นกับตัวปุ่มออกก็ได้นะครับ วางไว้ข้างนอกซะก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกันครับ แต่จำไว้ว่าปุ่มไหนอยู่ปุ่มไหนอะไรเงี้ยครับผมอยู่ตำแหน่งไหนอย่างเงี้ยจำไว้ให้ดี ก็มันก็มี4ปุ่มครับ เป็นปุ่มกดให้เวลาเรากดรีโมทจะมีเสียงหรือไม่มีเสียงแค่นั้นเองครับผม ปิดเสียงกับเปิดเสียงแค่นั้นเองครับ ปุ่มนะครับผม เนี่ยถอดมาก็มีแค่นี้เองนี่ผมเปรียบเทียบแบตเตอรี่ให้ดูกับ 3A นะครับผม ก้อนนิดเดียวครับเนี่ยครับ นี่ของยี่ห้อ GP นะครับ Super เป็น alkaline แบตเตอรี่ 27 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ ชัดเจนเลยนะครับผมเนี่ย ก็ใช้ได้นานนะครับผม ปีกว่าหรือ2ปีนั่นแหละครับผม อยู่ที่ว่าเราใช้มากใช้น้อยแค่นั้นเอง เนี่ยถอดออกมาแล้วก็ใส่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับผม มันจะมีของแบตเตอรี่ ไม่ใช่แบตเตอรี่ครับรีโมทของรถยนต์กันขโมยจะมีกรอบอยู่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมกรอบตัวนี้ก็ยึดไว้นะครับ แล้วก็กรอบวางไว้ตรงกลางแค่นั้นเอง กรอบไม่สามารถดึงออกมาได้นะครับ เนี่ยดึงออกมาได้ครับ แล้วก็เอาใส่ เปลี่ยนถ่านเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ ใส่ให้เหมือนเดิมครับ แล้วประกอบคืน เนี่ยปุ่มเนี่ยต้องสังเกตดูให้ดีอย่าใส่สลับกันนะครับ เป็นปุ่มปิด เสียงเปิดเสียงอะไรครับ ที่มันดังติ๊ดๆนะครับผมเวลาเรากดอ่ะ ร้องลั่นซอยอย่างเงี้ย ไม่อยากให้กดเราก็ปิดเสียงมันแค่ไหนกดปุ่มปิดนะครับ เนี่ยปุ่มเปิดเสียงครับเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนก็ต้องจำไว้ด้วยอย่าให้สลับกันนะครับแค่นั้นเอง ใส่ง่ายๆก็ประกอบง่ายๆครับผมเนี่ยปกติของผม แบตรีโมทรถยนต์มันจะมีฝาปิดตรงนี้ตอนนี้ผมทำหลุดหายไปนะครับเลยไม่มีเลย เนี่ยประกอบเสร็จก็แค่นี้เองครับผม ขันน็อตขันอะไรเข้าไปตามที่เดิม นะครับใช้งานปรากฏว่าใช้งานได้เป็นปกตินะครับ เนี่ยขันน็อตขันอะไรคืนที่เดิม ดูไว้ที่เดิมนะครับผม มีน็อตอยู่3ตัวนะครับ รีโมทของกันขโมยรถยนต์นะครับ ยุ่งยากกว่าของมอไซค์เนาะมอไซค์ใช้เหรียญแงะแป๊บเดียวก็หยิบใส่ได้ละ แบตเตอรี่แบบลิเธียมของมอไซค์ก็หาง่ายกว่านะครับ นี่ของรถยนต์เป็นแบบอัลคาไลน์นะครับ ขนาด 27 แอมป์ 12 โวลต์โอเคขอบคุณมากครับติดตามกันต่อไปนะครับ